อันนั้นโรงเรียนเหรอพ่อ
อืม
ข้างบนตรงนั้นน่ะ โรงเรียนเหรอ
ไม่จักเหมือนกันนะเรียกโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียน
อืม สวยอยู่นะเนี่ย ดูสิ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นน้ำตก เห็นไหม น้ำตกด้วยว่า เป็นวิวไม่สวยดี มีสอนมีหมาด้วย อ้าวมีแมวด้วย มีแมวด้วยแมว แมวตัวใหญ่จังเลย ไปกินข้าวดีกว่า อ้าวสวยมากเลย ดูสิ
เออนี่มัน
อันนี้ด้วยดอกอะไรก็ไม่รู้นิ่มๆ
อย่าเดินไป
น่าถ่ายรูปมันสวยอยู่นะ
หนูตกลงกิ่งไม้มันจะเกี่ยวหนูนะ
ไหนระวังด้วยมีตรงนี้อยู่
พ่อมึงสวยมาก เนี่ย
เดี๋ยวนะ ว้าวเป็นทางที่มาได้ ดี มากเลย กังหันลม มีคนเยอะอยู่นะ โอ้ย ลมแรงด้วย
ถ่ายไหม บอส มานี่แล้ว
วิ่งแล้ววิวสวย
ฮะ
วิวสวยเลยแล้ว
แรงด้วย
จับไม้ไว้
ไปอ่ะ อ้าวแล้วลงไง ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ลมแรง โอ้ อยู่ตอนขึ้นได้มันสั่น
อะไรเชียงรายอะ สบายเลยเนี่ยเราอะ
ชัน
อะไรนะ
ไม่ชันนะ แรมเรียบร้อยแล้ว ว้าว ลาว
พักที่นี่ก่อน
นู่นฝั่งนู้นลาว
ใช่ เข้าใจไหมครับ
ลาว
พรุ่งนี้จะไปถึงบ้านแม่ขับพาหลงก็เป็นนู่น ไม่ได้มาแล้วนะ
มีปลาอยู่ข้างล่างด้วย ไป เราไปบ้านกันอีก
แล้วถนนคนเดินเขาเปิดกี่โมงคะ
เริ่มแต่6 โมง
6 โมงเย็น
ครับผม
อ๋อ ข้าวนี่เราต้องไปทานที่โน่นใช่ไหมคะ
ก็สั่งมานี่ก็ได้
หรือจะให้มาส่งข้าวนี่หรือไปทานโน่น ที่โน่นแล้วก็โอเค เขาเปิด6 โมงเย็น ตลาดอ่ะ
มีมันก็มีเดินบ้างครับพี่เดินทุกตลอดตอนเช้าก็มีตอนเย็นก็มี
อ๋อกลางวันนี้ก็มี
กลางวันก็มีคนไปเดินแต่ของจะเยอะแล้วก็คนเยอะประมาณ6 โมง
อ๋อไม่เป็นไรเราไปก่อนคนเยอะ
แต่
อาหารเช้าเริ่มกี่โมงนะ
โอเคเราได้ห้องละ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำ เราได้มาก็เป็นแก้ว ขนมบัวลอย กับกล้วยนมร้อน นี่มีกุ้งด้วย กุ้ง เราซื้อมาแค่นี้แหละถ้าหิวอีกก็สั่งโรงแรมได้เหมือนกัน นี่มาดูเมนูเด็ดเลย
อะไรตก
นี่เลยไข่เจียว 55 บาท
อ๋ออันนี้มันตก เออทิ้งทิ้ง
ไข่เจียว55 บาท ไข่เจียวธรรมดา55ไข่เจียวหมูสับ
นี่มี
แล้วก็ไปได้ซื้อสตรอเบอรี่มา สตรอเบอรี่หนึ่งถังก็ขายถังฟรีเขาให้ถังด้วยแล้วก็สตรอเบอรี่ทั้งหมด700 บาท ไม่รู้แม่ซื้อมาทำไม แล้วก็ อันนี้อะไรนะ แม่ดูมะละแมว กินเลยได้เหรอ แล้วก็มีนี่
Avocados from Mexico.
หมดแล้ว แค่นี้แหละ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ ติดด้วย สวยงามจังเลย มีคนนอน นั่งกินตรงนี้แล้วก็ตัดคลิปไปด้วย